โอ้ยสัตว์เอ้ย
เอายัง
เอาตั้งนานแล้ว
ชื่อเทศักดิ์ยะวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อใหญ่ ทำงานที่โรงเรียนปริศรวิทยาลัยครับ เป็นครูพละครับสอน
ช้าๆโรงเรียนอะไรนะ
แปดเก้าสิบครับ
โรงเรียนอะไรนะ
ชื่อธีรศักดิ์ยะวงศ์ชื่อเล่นชื่อใหญ่โรงเรียนปริศรยวิทยาลัยครับ
อ๋อ
ครับสวัสดีครับ ผมนาทีทองเผือกครับทำงานอยู่โลตัสเอ็กเพรสสาขาประตูเชียงใหม่ เบอร์โทรติดต่อได้ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก แปด ห้า สาม ห้า หนึ่ง ครับผม
โอเค
ผมจะตรงจันเยี่ยมครับขายของขายอาหารอยู่ที่บ้านครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง แปด ครับ
แล้วมันจะเหลือไหมเนี่ย จะพูดว่าไงเนี่ย
ยศยศยศด้วย
สิบเอก
สิบเอกครับ
พลทหารตรี
สิบเอกอะไรเฮ้ยพูดเต็มไหม
สิบเอกชัดชัย
อ่านามสกุล
วิทยา
อยู่ค่าย
อยู่ค่ายธนรัตน์ปราจีนบุรี
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ
ศูนย์ แปด ห้า สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด หก เจ็ด
ต้นครับกมลบัตรช่วยครับทำไมซูบอกแล้วเฮ้ย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ไอ้อันมึงอ่ะ สวัสดีครับ สุกิจฟาร์มครับอย่าลืมนะครับ
ชื่อก่อน
สุกิจฟาร์มอย่าลืมนะครับกองอาหารสัตว์
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเบอร์โทรมึงอะเฮ้ยว่าได
ศูนย์ แปด สาม แปด หก หก หนึ่ง หก สอง สอง
โอเค my name is Krisna Kamrapis นะฮะ I graduated from physical education แค่นี้จบ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง สาม แปด แปด ห้า หนึ่ง
มึงอย่าลืมไอ้วันมึงลง
อายุสามสิบหมดเลย
ผมตอบแค่อะไรผมครับ
แปด สาม สี่ เจ็ด แปด ห้า หก หก เจ็ด
ทำงานที่ไหนครับ
อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ออกวันนี้มีอะไร ติดต่อได้
นรงค์ครับ ผมเป็นครับ
ก็หูแล้วลงซักอ่ะ
การขายครับ
สัญญาการอยู่ที่ไหนเบอร์ยัง
เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดสองแปดเก้าสี่ เก้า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 ห้า เฮ้ยทำไมนะครับ
เบอร์โทรจับได้ละ
ศูนย์แปดสองแปดเก้าสี่
Action Take two
เฮ้ย
Take three
อ่า ศูนย์แปดสองแปดเก้าสี่
Take สองครับ
เก้าเก้าห้าแปดครับอีกเบอร์นะครับศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
เอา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 
Take สอง cut สี่ เหี้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
นริศรา
เป็นนัก
เปลี่ยนนามสกุลแล้วเหรอครับ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
นามสกุลอะไรฮะ
จันตายศ
อ่า เปลี่ยนนามสกุลแล้วเนอะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ
ศูนย์แปดเก้าสองหกสามสามแปดหก
นามสกุลสามีหรือเปล่าครับ
นามสกุลสามีค่ะ
อันนี้ไม่มีละกะ
ชื่อครับ
ไม่รู้
หน่อยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ
ตายนทำไมมันคุ้นๆอย่าง
สามศูนย์สี่สามสามเจ็ด
จะตายนทำไมมันคุ้นๆอย่างนั้น
กองจาน